สวัสดีค่ะวันนี้ยายนุชจะพาพับเหรียญโปรยทาน ดอกมะลิบาน เราใช้ริบบิ้นเบอร์2จำนวน4เส้น ตัดความยาวที่80เซนติเมตร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเส้นที่1ดึงแล้วกางออก ดึงเส้นที่3ออกมาค่ะ ดึงให้กระชับ ต่อไปเรามาทำฐาน8กันค่ะ พับทะแยงไปขวามือ2ทับ1 3ทับ2เส้นที่4สอดตรงเส้นที่1ดึงออกมา และกดให้แน่นค่ะกดให้กระชับ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ1 2ทับ1 3ทับเส้นที่2 4ทับเส้นที่3เราจะได้ข้างบน4เส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเอาเส้นล่างสุดลง เส้นนี้ขึ้น ล่างสุดลง เส้นนี้ขึ้นทำจนครบนะคะ ล่างสุดลง เราก็จะเหลือข้างบน4เส้นเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปเอาเส้นล่างสุดลงค่ะ เอาเส้นนี้สอด เส้น ช่องที่1ดึง เส้นที่2สอดช่อง ที่1ผ่าน ลอดช่องที่2สอดช่องเดิมค่ะ ผ่าน1 2 3ข้าม กลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับจับริบบิ้นหันไปทางเดียวกัน แล้วใส่เหรียญเลยนะคะใส่เหรียญ5เหรียญ10ได้หมดค่ะ แล้วเราจะทำการข้าม3นะคะ1 2 3ข้าม1 2 3ข้าม ทำจนครบนะคะ ตอนนี้เราไม่มีที่ข้ามแล้วเหลือข้างบน3เส้น ต่อไปเอาเส้นในสุด สอดตรงกลางระหว่างเส้นแรกกับเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นะคะตรงกลาง ดึง สอด ช่องแรกค่ะ ลอดผ่าน ช่องที่2เส้นที่3สอดช่องแรกเมื่อกี้ค่ะ ข้าม1 2 3กลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับ ต่อไปเราจะทำการข้าม2จับเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะข้าม2 1 2ข้าม1 2ข้าม ทำจนครบนะคะ เราจะเหลือเส้น2เส้น ต่อไป เอาเส้นในสุด สอดตรงช่องแรกนะคะ เส้นที่2สอดช่องแรกเมื่อกี้ลอด ผ่านช่องที่2ปล่อยและดึงจัดระเบียบ จัดแต่ง กลับด้านค่ะ จัดแต่งให้สวยงามก่อนค่ะ เราจะทำการเก็บข้าม3 1 2 3สอดเก็บค่ะ ทำจนครบ8เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ดึงให้กระชับ กลับด้านค่ะ ต่อไปจะเก็บ สอดเก็บข้าม2เหมือนเดิมนะคะ ทำจนครบ8เส้นค่ะ เส้นสุดท้าย ดึงให้กระชับค่ะ กลับด้านค่ะขั้นตอนสุดท้ายสอดเก็บข้าม3เหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบ8เส้น เส้นสุดท้ายค่ะ แล้วค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ แล้วตัด ส่วนที่เหลือออกค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ